1 2 3 4 5 6 7เอวมา 4 5 6 7ดันอันสองเร็ว2 3 4 5 6 7ดันอันสองเร็ว2 3 4 5 6 7ทุกคน อ่ะ 5 6 7 8ล็อกมา3 4 5 6 7 8ไปครับมา6 7 8ไป3 4 5 6 7 8เอาไว้เซมา เร็วเป็น4 5 6 7ไหลไป1 2ไป3เร็ว4 5 6 7ล็อกมา บิดตัวไปด้านข้างสวย4 5 6 7สองแขนเร็ว4 5 6 7หน้ามา4 5 6 7ขึ้นตัว3 4 5เป็น6หมัดคู่ค่ะ ขึ้น อ่ะ2แล้ว3 4 5 6 7พักไป5 5 5 5เร็ว4 5 6 7พัก เร็ว
กี่โมงแล้วทำไมไม่กลับผับปิดแล้วไม่เห็นมาหาโค
4 5 6 7 หน้าไป
คนเมื่อชาไม่ยอมแหกตาดูเวลาหรือไง
เอามา 4
คนคิดถึงเข้าใจป่า
5 6
รอกินข้าวตั้งแต่6
7
โมงเย็น
ล้างแขน
เดี๋ยวต้องกลายเป็นประเด็น
2
รอเคลียร์
3เร็ว